สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันอีสเตอร์เป็นวันฉลองชัยการคืนพระชนม์ของพระเยซูวันนี้เราจะมาพูดกันว่าการคืนพระชนชีพของพระเยซูนั้น ส่งผลอะไรกับคริสเตียนบ้างชีวิตคริสเตียนของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมั่นใจและได้รับฤทธิเดชของการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู เพราะว่าการคืนพระชนม์หรือการคืนพระชนชีพของพระเยซูนั้นไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์ในอดีตนะครับแต่เป็นหัวใจของความเชื่อคริสเตียนเราและส่งผลลึกซึ้ง และรับฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าต่อชีวิตของเราในหลายหลายมิติ วันนี้ขอสรุปเป็น5ประเด็นหลักครับประเด็นแรกก็คือการคืนพระชนม์ของพระเยซูนั้นรับรองว่าพระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้า พระธรรมโรมบทที่1ข้อที่4โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงแต่งตั้งให้พระบุตรของพระเจ้า ด้วยฤทธานุภาพโดยการคืนพระชนม์ จากความตาย การคืนพระชนชีพนั้นคือการที่เรียกว่าเป็นตราประทับครับ ตราประทับ จากพระเจ้าว่าพระเยซูคือผู้นี้ คือผู้ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดจริงครับ ไม่ใช่เป็นศาสดาธรรมดาหรือเป็นนักหลอกลวงต้มตุ๋น การคืนชีพการคืนพระชนม์ของพระเยซูคือตราประทับรับรองจากพระเจ้าครับ นั่นเป็นประการแรก การรับรอง ประการที่สองครับ การคืนพระชนชีพนั้น รับรองว่าความรอดของเราแน่นอนสำเร็จครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ17บอกว่าถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์และท่านยังอยู่ในบาปของตน ความตายของพระเยซูบนไม้กางเขนนะครับคือการชำระล้างความผิดบาปของเรา แต่การคืนพระชนม์ ของพระเยซูคือหลักฐานที่ว่าพระเจ้าทรงยอมรับเครื่องบูชานั้นอย่างสมบูรณ์ หากไม่มีการคืนชีพนะครับไม่มีการคืนพระชนม์ก็ไม่มีหลักฐานว่าเราได้รับการอภัยโทษจริงเพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีความรอด ด้วยเหตุนี้เองทำให้พระเยซูได้รับการรับรองจากพระเจ้าว่าความรอดของเราที่พระเยซูทรงไถ่เรานั้นสำเร็จแล้ว ความตายของพระเยซูไม้กางเขนพี่น้องครับส่งผลทำให้ความรอดของเราสำเร็จแต่การคืนพระชนรับรองครับ ประการที่3ครับ การคืนพระชนของพระเยซูนั้น ให้ชีวิตใหม่แก่เราทั้งหลายผู้เชื่อ1เปโตรบทที่1ข้อ3ครับ โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์จากความตาย เราทั้งหลายได้รับการบังเกิดใหม่ การคืนชีพหรือการคืนพระชนนั้นไม่เพียงแต่เปลี่ยนสถานภาพ เราให้เป็นผู้ชอบธรรมแต่เปลี่ยนชีวิตของเราด้วยครับ เปลี่ยนชีวิตของเราด้วยคริสเตียนนั้นไม่ใช่เป็นแค่คนที่ดีขึ้นเท่านั้นแต่เป็นคนใหม่ ถูกเปลี่ยนจากข้างในสู่ข้างนอกเป็นคนใหม่เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว และสร้างด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ประการที่4เรามั่นใจในชัยชนะเหนือความบาปและความตาย การมั่นใจว่าเราทั้งหลายมีชัยชนะเหนือความบาปทำให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะทำได้ครับโดยที่เราอาจจะไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แต่พึ่งพาในฤทธิเดชของการเป็น ขึ้นมาจากความตายหรือการคืนพระชนของพระเยซูนั่นเอง ในโรมบทที่6ข้อที่9นะครับ พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วจะไม่ตายอีกต่อไปความตายไม่มีอำนาจเหนือพระองค์อีกต่อไป ฉะนั้นเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อนะครับเราสามารถมีชัยชนะเหนือบาปได้เพราะพระเยซูทรงมีชัยชนะก่อนเราแล้ว และความตายฝ่ายร่างกายก็ไม่ใช่จุดจบในชีวิตของเราต่อไปเพราะว่าเราในที่สุดแล้วจะคืนชีพขึ้นมาครับเราจะคืนชีพขึ้นมาเหมือนกับพระเยซู ประการที่5ประการสุดท้ายครับ การคืนพระชนของพระเยซูนั้นสร้างความหวังความหวังที่มั่นคงในชีวิตนิรันดร์ครับ ยอห์นบทที่14ข้อ19ครับ เพราะเรามีชีวิตอยู่ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตด้วย พี่น้องครับ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่วันนี้เราจึงมั่นใจได้ว่าเราจะมีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์ในวันข้างหน้า ไม่ว่าชีวิตนี้จะยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดพี่น้องครับความหวังของเราไม่เคยสิ้นสุด เพราะฉะนั้นการคืนชีพหรือการคืนพระชนของพระเยซูนั้น ก็คือหลักฐานของความจริง truth ครับ รากฐานของความเชื่อ faith ครับ เป็นพลังฤทธิเดชแห่งการเปลี่ยนแปลง power นะครับและเป็นความหวังนิรันดร์ hope และในที่สุดก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ครับ New Life พี่น้องครับ การคืนชีพของพระเยซูส่งผลมากมายเหลือเกิน กว้างใหญ่ไพศาล ต่อชีวิตของเรา สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระองค์ได้ทรงให้เราบังเกิดใหม่ให้มีความหวังที่มีชีวิตโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์จากความตาย ให้ได้รับมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายไม่มีมลทินไม่ร่วงโรยซึ่งเตรียมไว้ในสวรรค์สำหรับท่านทั้งหลาย พี่น้องครับนี่คือข่าวดี พระเยซูทรงพระชนอยู่ครับ พระเยซูทรงพระชนอยู่ดังนั้นเองพี่น้องครับ เราจะมีความเชื่อที่มั่นคงเราจะมีความรอดที่สมบูรณ์เราจะมีชีวิตใหม่ที่มีฤทธิ์เดชเราจะมีชัยชนะเหนือบาปและความตายและเราจะมีความหวังนิรันดร์ซึ่งไม่มีใครแย่งเราได้ พี่น้องครับเราไม่ใช่คนที่เดินสู่ความตายแต่เป็นคนที่เดินจากความตายไปสู่ชีวิตที่ไม่มีวันดับ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ครับ เราไม่ใช่เป็นคนที่ เดินไปสู่ความตายนะครับเพราะว่าพระเยซูตรัสว่าเพราะเรามีชีวิตอยู่ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตด้วย พระเยซูทรงขึ้นมาจากความตายแล้วจะไม่ตายอีกและความตายจะไม่มีอำนาจเหนือพระองค์อีกต่อไป พระองค์ได้ทรงให้เราบังเกิดใหม่ให้มีความหวังที่มีชีวิตครับพี่น้องครับขอแสดงความยินดีครับพี่น้องครับการคืนพระชนของพระเยซูสร้างแรงบันดาลใจสร้างความหวังใหม่ในชีวิตของเราดังนั้นเองไม่ว่าเช้านี้คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความอ่อนล้าความกลัวความเหน็ดเหนื่อยหรือความสงสัยขอให้จำไว้ครับว่าพระเจ้าผู้ทรงมีชัยชนะเหนือความตายกำลังเดินเคียงข้างคุณและกำลังเดินด้วยกันกับคุณเช้าวันที่ความตายพ่ายแพ้และชีวิตได้รับชัยชนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันอีสเตอร์ซึ่งเป็นวันแห่งการรำลึกถึงสิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับข้าพงหลายคือชีวิตใหม่การคืนชีพที่ข้าพงหลายจะได้รับเหมือนกับที่พระเยซูทรงคืนพระชนขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไปในการดำรงชีพอยู่ในโลกนี้เพื่อที่ทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตที่พอพระทัยของพระองค์กราบทูลอธิษฐานมอบพี่น้องให้อยู่ในฤทธิเดชของการเป็นขึ้นจากความตายการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน